สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้มาดูสัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วงปลายเดือนกันยายนกันนะครับผมทุกท่าน อันนี้ก็คือถ่ายประมาณปลายเดือนกันยานะครับแต่ว่าก็มาอัปเดตประมาณ เดือนตุลานะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นสัญญาของ สัญญาที่ สี่ขีดสาม นะครับโดยสัญญาที่ สี่ขีดสาม นั้นจะมีระยะทางทั้งหมด ยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ โดยจะเริ่มต้นจากจุดที่เลยถังปูน ที พี ไอ เมื่อกี้นามานะครับผมไปจนถึงนู่นเลยครับผมตรงกึ่งกลางของสถานีบ้านโพกับ สถานีอยุธยาเลยครับผมโอเคนะครับหลังจากนี้เราก็จะเดินทางเข้าที่ตัว สถานีเชียงรากน้อยนะครับโดยโครงสร้างทั้งหมด ยี่สิบสาม กิโลเมตรทั้งหมดนี่ก็จะ เป็นโครงสร้างแบบยกระดับทั้งหมดนะครับผม อันนี้ก็เป็นพื้นที่ของสถานีเชียงรากน้อยนะครับในอนาคตตึกอาคารพวกนี้นะครับ ที่เป็นห้องพักพนักงานนะครับก็จะถูกรื้อย้ายออกนะครับแล้วก็จะถูก ก่อสร้างเป็นเสาตอม่อนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเสาตอม่อที่ รูปทรงไม่เหมือนกับเสาตอม่อปกตินะครับเพราะว่าในอนาคตตรงนี้ก็จะเป็น จุดก่อสร้างนะครับทางวิ่งนะครับ ก็คือเป็นทางวิ่งปกติแล้วก็ทางวิ่งเข้าไปในศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยด้วยนะครับซึ่งจะอยู่ ทางขวามือของเรานะครับศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยนะครับอันนั้นเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปแล้วกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยนะครับผม เนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่าตัวเสาตอม่อก็จะมีลักษณะ เป็นรูปทรงประมาณนี้เลยครับผมเห็นไหมครับแล้วก็จะมีจุดหนึ่งนะครับ ที่จะแยกเข้าไปที่ศูนย์ซ่อมบำรุงด้วยนะครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวรอดูรูปทรงแบบสำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าประมาณนี้ครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับสเปนของเสาตอม่อทรงปกตินะครับก็ต่อมาถึงจุดสิ้นสุดตรงนี้แล้วนะครับผมสำหรับช่วงความคืบหน้าบริเวณนี้นะครับเห็นเห็นไหมครับ ก็จะมีระยะทางเกือบเกือบสามกิโลเลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับค่อนข้างที่จะไกลมากนะครับตอนนี้ก็ ต่อมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็รอแค่โครงสร้างที่เป็นเสาตอม่อรูปทรง ใหญ่ๆตรงนั้นนะครับ รอทำให้เสร็จนะครับถึงจะสามารถต่อสแปนต่อไปได้นะครับเนี่ยครับ ก็จะมีความคืบหน้าแบบนี้ยาวๆเลยครับยาวจนเกือบจะถึงตรงบริเวณ ถนนกาญจนาภิเษกเลยครับถนนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้านะครับซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับทุกท่าน อีกไกลอยู่ครับอีกประมาณสองกิโลเมตรกว่าๆโดยประมาณนะครับซึ่งจุดนั้นนะครับก็จะมี ตำแหน่งที่ยังหล่อเสาตอหม้อไม่เสร็จอีกประมาณ สามเสานะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือ ทำ footing อะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่ขั้นตอนการหล่อเสานะครับซึ่งตอนนี้ก็หล่อขึ้นมาแล้วนะครับทั้งหมดเสาหนึ่งนะครับ โชคดีของเส้นทางตรงนั้นนะครับเพราะว่าหมายถึงว่าร่องของ ตัวสะพานถนนนะครับ หมายเลขเก้านะครับพอดีมันมีช่องสำหรับ ขึ้นมาของเสาตอหม้อได้สามเสาพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ต้องสร้างโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลนะครับเป็นโครงสร้างแบบปกตินะครับ ถ้าเป็นโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลคงต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะ ทำการ หล่อสแปนมา บรรจบกันได้เสร็จนะครับผมก็จะสังเกตเห็นว่าอย่างเช่นของ ของกรณีสถานีสระบุรีนะครับที่จะต้องหล่อชุดโครงสร้างแบบความยื่นสมดุลนะครับตรงนั้นก็คือ ขอใช้พื้นที่นานเป็นปีเลยครับทุกท่านเนี่ยครับ เนี่ยครับจุดที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับก็คือมันจะมีสามเสาที่ยังไม่ได้หล่อขึ้นนะครับเห็นไหมครับจะอยู่ใน ร่องระหว่างทางพอดีเลยครับซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการหล่อไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่สองนะครับของตัวสัญญาที่ สี่ขีดสาม นะครับที่มีการต่อสแปนนะครับซึ่งตรงบริเวณนี้นะครับเท่าที่ ไล่เช็คดูแล้วนะครับก็มีการต่อเป็นระยะทางได้แล้วทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรโดยประมาณนะครับผมเนี่ยครับก็ จะมีความยาวไปเกือบจะถึง สถานีคลองพุทราเลยนะครับอันนี้ก็คือเกือบจะใกล้ถึงสถานีคลองพุทราแล้วครับนี่ก็จะเป็น ความคืบหน้าช่วงที่สองนะครับหลังจากที่ออกมาจากจุดเริ่มต้นสัญญานะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็จุดนี้ก็จะถือว่าเริ่มมีความคืบหน้าไปเรื่อยๆแล้วครับ เนี่ยครับการทำงานช่วงหน้าฝนก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับทุกท่านเห็นไหมครับน้ำก็จะ ขังประมาณอย่างนี้เลยครับผมก็ เวลาทำงานก็จะทุลักทุเลค่อนข้าง ยากเหมือนกันนะครับเวลาผมลงไปถ่ายทำในพื้นที่ที่ มีดินโคลนก็เวลาขับมอเตอร์ไซค์ในการถ่ายก็ยากลำบากอยู่พอสมควรครับแต่ว่าอันนี้มันยังดีหน่อยที่ว่า เราถ่ายบนรถไฟก็เลยจะง่ายหน่อยนะครับอันนี้ เนี่ยครับเสาตอม่อช่วงคลองพุทราก็จะมี ขนาดความสูงไม่สูงมากนักนะครับน่าจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรโดยประมาณนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ เขาก็จะไม่สร้างไม่สูงมากนักนะครับก็อาจจะเป็นประมาณว่าเขาคงคำนวณดูแล้วครับว่า ประมาณนี้ก็น้ำก็ท่วมไม่ถึงแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับเสาตอม่อที่ว่าผมไปถ่ายอยู่ที่ลำตะคองนี่ของลำตะคองยังสูงกว่านี้เลยนะครับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ ตรงโรงผลิตเซกเมนต์ของตัวสัญญาที่ สี่ขีดสาม นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะทำการ เปลี่ยนข้างนะครับไปอยู่ในฝั่งขวามือนะครับหลังจากนี้นะครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าก็จะมีจุด เว้นว่างไว้อยู่ตรงนี้นะครับยัง ทำการไม่เสร็จนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็ ทางผู้รับเหมาเองก็กำลังเข้ามาในพื้นที่แล้วครับกำลังดำเนินการทำงานเสาเข็มอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังเข้ามาไม่เต็มนะครับ เนี่ยครับเข้ามาเป็นบางส่วนแค่นั้นเองนะครับจุดนี้กำลังลุยงานเสาเข็มช่วงนี้อยู่นะครับ เส้นทางก็จะ อยู่ฝั่งซ้ายไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจนถึงลงหล่อเซกเมนต์ที่อยู่ข้างหน้าตรงนั้นนะครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะทำการเปลี่ยนข้างไปอยู่ ฝั่งขวามือนะครับ โอเคนะครับ พอเปลี่ยนข้างมาอยู่ฝั่งขวามือนะครับทุกท่าน หลังจากนี้ก็จะ อยู่ฝั่งขวามือยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ เกือบจะถึง ตรงคลองโพเลยครับก็คือเลยคลองโพไปนิดนึงนะครับถึงจะเปลี่ยนข้างมาอยู่ซ้ายมือนะครับ เนี่ยครับ ช่วงที่เปลี่ยนข้างมานะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการเข้ามาในพื้นที่ทำงานแล้วครับตอนนี้ ก็มีการมาทำงานเสาเข็มอยู่นะครับ ช่วงความคืบหน้าตรงนี้นะครับไปจนถึงถนนหมายเลขสามศูนย์แปดที่อยู่ข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งงานเสาเข็มนะครับแล้วก็มีทั้งที่ทำ footing เสร็จแล้วแล้วก็ มีการหล่อเสาขึ้นมาก็มีเหมือนกันนะครับตรงจุดนี้จะมีความคืบหน้าอยู่สามจุดด้วยกันนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งช่วงแรกๆตรงนี้ก็คือมีการเคลียร์พื้นที่แล้วก็ทำงานเสาเข็มครับผม ส่วนช่วงที่จะใกล้ถึงถนนหมายเลขสามศูนย์แปดตรงนั้นนะครับที่อยู่ข้างหน้าก็จะ ช่วงนั้นก็จะมีการทำ footing เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมพร้อมที่จะหล่อขึ้นรูปเสาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าตรงช่วงบริเวณนี้นะครับเนี่ยครับก็จะตามที่ทุกท่านเห็นตามนี้เลยครับทุกท่านเห็นไหมครับ ก็ตามสภาพเลยครับ ตอนนี้ก็เสาตอหม้อใหญ่ตอนนี้ก็เริ่มมีการหล่อขึ้นรูปแล้วไหมครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีการสร้างโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลด้วยนะครับเห็นไหมครับก็จะสังเกตเห็นว่าเสาตอหม้อมัน ใหญ่กว่าคนอื่นนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับตรงนี้ก็จะสร้างทั้งหมดสี่เสาด้วยกันนะครับเสาตอหม้อใหญ่สี่เสานะครับ พอเลยถนนหมายเลขสามศูนย์แปดมานะครับผมเห็นไหมครับความคืบหน้าช่วงนี้ก็ มีแต่เสาตอหม้อเพียบเลยครับหลังจากนี้ช่วงนี้ก็คือเสาตอหม้อก็จะขึ้นยาวอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ จนเกือบจะเดินทางถึงตัวสถานีบางปะอินนะครับ ช่วงนั้นก็ มี ฐาน footing อะไรพวกนี้เสร็จเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับทุกท่านตรงนั้นก็เตรียมพร้อมจะหล่อเสาเหมือนกันนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆนะครับช่วงนี้ก็ ความคืบหน้าก็คืออยู่ในช่วง ของการ footing แล้วก็งานเสาทั้งนั้นเลยครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็จุดที่เว้นว่างไว้ตรงนี้ตอนนี้ก็ กำลัง ดำเนินการเตรียมหล่อเสาขึ้นนะครับตรงนั้นก็ footing ก็เสร็จเรียบร้อยอยู่นะครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าช่วงจากเนี่ยเดินทางไปถึงบางปะอินก็คือ งานเสายาวๆเลยครับ ก็คือตรงไหนที่เว้นว่างก็นอกนั้นก็เป็นงาน footing นะครับ ช่วงนี้ก็มีความคืบหน้ามาถึงจุดนี้แล้วครับ เข้าใจว่าพอ สิ้นปีหลังจากนี้นะครับ ผมว่าแถว จากสามศูนย์แปดมาบางปะอินนะเสาตอหม้อก็น่าจะทยอยขึ้นเกือบจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ เดาว่าก็เกือบเกือบเสร็จเลยแหละครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าช่วงนี้ ผมว่าปีหน้านะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยน่าจะ ทยอยวางสเปนยาวๆเลยครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับหลังจากนี้เราก็จะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีบางปะอินแล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ footing เสร็จเกือบจะหมด เรียบร้อยแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับตอนนี้ก็มีเหล็กชี้ขึ้นมาเตรียมพร้อมที่จะ ทำการหล่อขึ้นรูปเสาอย่างเดียวเลยครับเนี่ยครับตามนี้เลยครับหลังจากนี้เราก็เดินทางเข้าที่ตัวสถานีบางปะอินแล้วครับทุกท่าน ข้างหลัง สถานีบางปะอินนะครับที่เป็นรั้วสีเขียวๆตรงนั้นก็ ตอนนี้ก็คือ มีการทำฐาน footing เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านเหลือแค่การหล่อขึ้นรูปเท่านั้นนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเพราะว่าเรามองไม่เห็นนะครับแต่ว่าผมแอบมองตอนที่รถหยุดนะครับ เท่าที่สังเกตดูก็คือตอนนี้ก็ เตรียมพร้อมหล่อเสาอย่างเดียวนะครับสำหรับช่วงนี้คือ เสร็จเกือบจะหมดทุกต้นแล้วครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับทุกท่าน รับรองสิ้นปีนี้นะครับ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับทุกท่านเสาก็น่าจะขึ้นเรียงกัน หลายตัวแน่นอนนะครับระยะทางทั้งหมดยี่สิบสามกิโลนะครับสำหรับสัญญาตัวนี้นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ โอเคนะครับหลังจากนี้ก็ออกจากสถานีบางปะอินไปแล้วนะครับก็จะเดินทางไปที่ตัว สถานีบ้านโพนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีเสาตอม่อยาวๆอีกเหมือนกันครับทุกท่าน ก็จะไปขาดช่วงตรงเกือบจะถึงสถานีบ้านโพนู่นแหละครับ ก็ยังไม่ถึงสถานีบ้านโพสิก็คือ เกือบจะถึงคลองโพเลยครับตรงนั้นก็จะขาดช่วงไปก็จะเป็น งาน footing แล้วก็งานเสาเข็มครับผมมีเสาเข็มช่วงที่จะเข้าโค้งแค่นั้นนะครับ ส่วน ช่วงที่ อยู่ระหว่างคลองโพช่วงนั้นก็ ตรงนั้นก็จะเป็น งาน footing ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่างานเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านเนี่ยครับ เราก็จะชมความคืบหน้าของเสายาวๆแบบนี้เลยครับท่านเนี่ยครับก็ตามนี้เลยครับ ตรงนี้ก็กำลังทยอยหล่อขึ้นรูปเสาแล้วครับเห็นไหมครับ ตรงจุดเว้นว่างไว้ตรงนี้ก็งาน footing ก็เตรียมรอหล่อเสาเหมือนกันครับผม ก็ส่วนมากแถวนี้ก็จะเป็นงาน footing ซะส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมครับ ตรงที่ว่างเว้นไว้ตรงนี้ก็ footing เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่นำบล็อกแบบมาใส่ หล่อเสาขึ้นก็ ก็จะเป็นรูปร่างเสาเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็ ฐาน footing ก็ หล่อเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับรอแค่หล่อเป็นรูปเสาขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับทุกท่าน หลังจากนี้เราใกล้จะเดินทางเข้าที่ตัวบริเวณคลองโพแล้วนะครับซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับท่าน เนี่ยครับตรงนี้ก็คือ ใกล้ถึงคลองโพแล้วครับก็จะมีงานเสาเข็ม ช่วงที่จะไปถึงตรงที่จะเป็นโค้ง ที่จะไปที่สถานีบ้านโพนะครับตรงช่วงนี้หลังจากนี้ข้างหน้าก็จะ เป็นจุดที่เส้นทางจะ เริ่มโค้งแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนข้างมาอยู่ฝั่งนี้แล้วครับเนี่ยครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นงานเสาเข็มแล้วครับทุกท่าน ก็ตามนี้เลยครับเห็นไหมครับก็จะเป็นงานเสาเข็มเดินทางเข้าที่ตัวสถานี บ้านโพนะครับเนี่ยครับ ส่วนมากงานเสาเข็มก็จะมีถึงแค่ช่วงนี้แหละครับทุกท่าน โอเคนะครับออกจากสถานีบ้านโพไปแล้วนะครับก็จะ หลังจากนี้ก็จะเดินทางตรงไปที่สถานีอยุธยานะครับ ตรงช่วงนี้นะครับก็จะมีการวางสเปนรอไว้แล้วนะครับ ทั้งหมดสามสิบสเปนด้วยกันนะครับก็จะ เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นมาจนถึงหน้าสถานีบ้านโพเมื่อกี้นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะรอจุดที่วางสเปนข้ามถนนมาจากถนนหมายเลขสามห้าหกนะครับ เพื่อมาเชื่อมต่อกับตรงนี้แล้วก็จะเป็นการเสร็จพอดีนะครับสำหรับช่วงจาก กึ่งกลางสถานีอยุธยามาที่บ้านโพนะครับเนี่ยครับ คือสัญญาแต่ละสัญญานะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะแบ่งกันเป็น กลางๆระหว่างสถานีหนึ่งกับสถานีหนึ่งตลอดเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับมันขาดกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับตรงบริเวณนี้ก็จะรอตัวสเปนนะครับที่กำลังต่อมาจาก ตัวข้างหน้าที่เรามองเห็นเมื่อ ที่เรากำลังจะเดินทางไปถึงตรงนี้ครับผม อันนี้ก็คือเป็นตัว launcher ที่ต่อข้ามมาจากถนนหมายเลขสามห้าหกมาพอดีนะครับ แล้วก็จะต่อมาบรรจบกันกับ ตัวที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็จะเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าสแปนเท่านั้นก็จะ ทำการเชื่อมต่อกันได้แล้วนะครับเนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ launcher กำลัง ไล่วางสแปนมาอยู่ครับเพื่อน เนี่ยครับตรงนี้เป็นถนนหมายเลขสามห้าหกที่ผมพูดถึงนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับเส้นทางก็จะมีความคืบหน้าอย่างนี้ ยาวไปจนถึงจุดสิ้นสุดสัญญาสัญญาที่ สี่ขีดสาม เลยครับทุกท่านเนี่ยครับก็จะยาวๆแบบนี้เลยครับ ซึ่งตรงบริเวณนี้ก็คือมีการต่อสเปนกันจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งความคืบหน้าตอนนี้ก็คือผู้รับเหมากำลัง ไล่ทำ barrier ข้างบนอยู่ครับ ก็ หลังจากนี้ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับไล่ วาง barrier ให้เสร็จแล้วก็ ทำนั่งร้านใต้เสาแล้วก็ใส่รั้วสีขาวตามลำดับนะครับทุกท่าน ก็หลังจากนี้ก็จะไม่มีการต่อ span แล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ยาวไปจนถึงจุดสิ้นสุดสัญญาซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับ จากจุดเริ่มต้นมาถึงจุดนี้ก็คิดเป็นระยะทางก็ประมาณเกือบเกือบสองกิโลเมตรเลยนะครับทุกท่าน เนี่ยครับก็จะมีลักษณะ ความคืบหน้ายาวๆแบบนี้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านหลังจากนี้ก็จะสร้างไปสิ้นสุด อยู่กึ่งกลางนะครับระหว่างสถานีบ้านโพกับสถานีอยุธยาพอดีนะครับซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดสัญญานะครับ ก็จะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้ไม่ไกลนะครับโอเคนะครับ ในอีกไม่นานนะครับสัญญาที่ สี่ขีดห้า ก็จะทำการลงนามสัญญาแล้วนะครับ ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้แหละครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวสัญญาที่ สี่ขีดสาม ก็จะ มีสัญญามาต่อแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปของผมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตัวผมเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผม